สวัสดีครับซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้สวัสดีวันตรุษจีนนะครับเนาะมื้อนี้นะครับเป็นวันแรกของเดือนกุมภาพันธ์นะครับว่าจะเป็นเทศกาลตรุษจีนและ วันแห่งความรักนะครับเนาะจะอยู่ในเดือนนี้นะครับมื้อนี้มาพบพ้อกับเซลออดอีกเช่นเคยนะครับมาพบพ้อกับเซลออดหนุ่มหน้ามนคนสกล คนมาคุยคือเก่านะครับมื้อนี้เซลออดมารีวิวนะครับเนาะเพราะว่ามื้อนี้เซลออดจะมีส่งมอบรถขุดนะครับที่อยู่ด้านหลังผมนี่นะครับเนาะจะเป็นรุ่น KX 033 นะครับเนาะ เราก็จะมาส่งมอบให้กับลูกค้า ซึ่งวันนี้ลูกค้าก็มีเลือกงามย่ำดีนะครับ อยากรับน้องเฮงเฮงน้องพารวยในวันตรุษจีนนะครับเนาะโปรโมชั่นพิเศษเลยสำหรับลูกค้าเขตนี้นะครับเนาะลูกค้ามีเครดิตบูโรหรือว่ามีรถบรรทุกดำนะครับเพิ่นยังไม่ทันเป็นลูกค้าเก่าของเฮานะครับก็คือดาวที่ 10% นะครับ ดาวที่ 10% ส่งงวด เดือนมีนาคมนะครับโปรโมชั่นพิเศษเลยเนาะมาบัดนี้ตามเซลออดมานะครับว่าเซลออดจะพาไปส่งรถอยู่ไสนะครับ ตามมาเลยไป ครับผมนะครับสำหรับ กลุ่มลูกค้าผู้รับเหมานะครับหรือว่าลูกค้าทั่วไปนะครับที่สนใจธุรกิจรถขุดนะครับสามารถติดต่อสอบถามได้นะครับใต้โพสต์นี้ในว่า สอบถามได้ที่ศูนย์คูโบต้าปิติแทรกเตอร์อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครของเฮานะครับเบอร์โทรศัพท์ 042776993 หรือนะครับโทรมาสอบถามกับเซลออดหนุ่มหนามนคนสกลคนมาคุยก็ได้เบอร์ส่วนตัวนะครับ 088 569 2037 นะครับโปรโมชั่นพิเศษของเดือนนี้นะครับสำหรับลูกค้าเก่าเกรด A A+ นะครับสามารถฟรีดาวน์ได้และก็ส่งงวดรายปีก็ได้เด้อครับพี่น้องเนาะ นะครับอย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็ชมในเพจของหจก.คูโบต้าปิติแทรกเตอร์อำเภอสว่างแดนดินของเฮานะครับซึ่งเฮาจะมีคลิปมีวิดีโอมีการส่งมอบนะครับให้พี่น้องเฮาได้ชมเรื่อยๆนะครับเนาะจากไหนก็ฝากไว้ในนี้ครับเด้อถ้าสนใจสินค้าผลิตภัณฑ์คูโบต้านะครับว่าจะเป็นรถแทรกเตอร์รถเกี่ยวข้าวรถดำนารถขุดเครื่องอัดฟางแล้วก็ หลายๆอย่างเกี่ยวกับสินค้าผลิตภัณฑ์ของคูโบต้านะครับให้คิดถึงคูโบต้าปิติแทรกเตอร์อำเภอสว่างแดนดินของเฮาเนาะครับเนาะ ออกรถง่ายบริการดีต้องปิติแทรกเตอร์เอาจากไหนก็ฝากไว้ในเด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นกำลังใจให้เสี่ยออดในเด้อครับเด้อเสี่ยออดจะได้มีกำลังใจทำงานต่อไปแล้วก็เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเนาะฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ